สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูใหม่ๆอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำปลาทูผัดพริกถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่กาญจน์ มีปลาทูนะคะ เป็นปลาทูนึ่งพี่กาญจน์ได้ทอดแล้วก็แกะก้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะประมาณ 4-5 ตัวค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นถั่วฝักยาว วันนี้พี่กาญจน์ใช้ประมาณ 300 กรัมนะคะ แล้วก็เลือกฝักนะคะ ที่เป่งๆนะ ไอ้บวมๆนี่เราเอาออกให้หมดนะแล้วก็หั่นเป็นท่อนเล็กๆค่ะ ประมาณสักเซนหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะผัดกับปลาทูนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ นี่พี่กาญจน์จะสาธิตการแกะก้างปลาทูออกนะคะ ในส่วนที่เหลือคือพี่กาญจน์ทอดไว้แล้ว แล้วก็จะมาบี้นะคะให้ออกเป็นแบบ เนื้อยุ่ยๆเล็กๆค่ะ เมนูนี้จะเรียกว่าเป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นก็ได้นะคะ บางทีเราซื้อปลาทูมา แล้วทีนี้เราทานไม่หมด เราก็มาดัดแปลงเนี่ยค่ะเอามาผัดพริกกับถั่วฝักยาวก็ได้อีกหนึ่งเมนูนะคะ นะคะพี่กาญจน์จะสาธิตให้ดู แล้วเราก็จะเช็คไปด้วยเราก็เช็คไปด้วยว่ามีก้างเล็กๆน้อยๆอยู่หรือเปล่าก็จะเอาออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็ยีนะคะแล้วใส่ถ้วยพักเอาไว้ ต่อมาค่ะวันพี่กาญจน์จะใช้เป็นพริกอ่อนสีแดงนะคะ1เม็ดค่ะ ซอย เราจะใส่ไปในผัดถั่วเพราะว่าจะได้สีสันสวยงาม แช่น้ำเอาไว้ก่อน1เม็ดนะคะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆแล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะปลาทูพี่กาญจน์ได้ยีเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณ 4-5 ตัวนะคะ ต่อมาถั่วฝักยาวค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ300 กรัมค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นพริกแกงคั่วนะคะ150 กรัมค่ะ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมสับสัก2ช้อนโต๊ะ เวลาผัดจะได้หอมๆเนาะ ใบมะกรูดฉีกค่ะก็ประมาณสัก 10-20 ใบนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยชอบหอมก็ใส่เยอะๆพริกอ่อนนะคะ สีแดง1เม็ดค่ะ ต่อมานะคะ เป็นน้ำมันหอยนะคะ1ช้อนชาพอค่ะ แล้วก็ ซอสปรุงรสฝาเขียวครึ่งช้อนชา เพราะว่าปลาทูนึ่งเนี่ยเขาจะเค็ม เดี๋ยวเราจะเค็มเกินไปไม่อร่อย ใส่น้ำตาลนะคะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อตัดความเค็มค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส1ช้อนชานะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะสำหรับที่จะทำปลาทูผัดพริกถั่วฝักยาวของเราก็ครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ สัก 3-4 ช้อนนะคะ รอน้ำมันร้อนสักครู่นะคะ เราใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยตามด้วยพริกแกงคั่วของเรา จะทำให้พริกแกงของเราเนี่ยหอมยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ เจียวให้เหลืองเลยค่ะ แล้วเราพอเหลืองได้ที่แล้วเราก็ใส่พริกแกงคั่วของเราไปผัดได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวพริกแกงเขาจะไหม้ เราจะทานไม่อร่อย แล้วก็ใส่ปลาทูเลยค่ะ ปลาทูป่นของเรา ปลาทูของเราเป็นปลาทูนึ่งนะคะ จะมีรสเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้ว เราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะนะคะ เราจะเน้นว่าออกหวานนิดนึง ก็คือใส่น้ำตาลเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบใส่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ลองชิมดูก่อน เอารสที่เราชอบ นะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยนะคะ อย่างละนิดละหน่อยค่ะ แล้วก็หนักไปทางน้ำตาลนะคะ เพราะว่ามันจะเค็ม แล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไป ขั้นตอนนี้เราก็ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมดูเอารสที่เราชอบก่อน ถั่วฝักยาวเราจะใส่เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ เราจะผัดให้แบบกรุบกรอบกรุบกรอบ ผัดไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เอาผัดแบบแห้งๆค่ะ เดี๋ยวน้ำจากถั่วฝักยาวเขาจะออกมา พี่กาญจน์ชิมแล้วมันหวานไปนิดนึง ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อย ใส่เลยค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ คลุกเคล้าให้ถั่วฝักยาวเขาสุกนะคะ เราจะสุกประมาณสัก 80% พอค่ะ จะได้ทานแบบกรอบๆ ข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดฟิน เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกสีแดงของเราเพื่อให้มีสีสัน แล้วก็ใบมะกรูดฉีกของเรา จะทำให้อาหารของเรานะหอมยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็น่าทานด้วยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เมนูเคลียร์ตู้เย็นของพี่กาญจน์ ก็ได้แล้วล่ะค่ะ 1 เมนู ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดๆ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ไปอย่าลืมนะ ปลาทูเหลือที่บ้านก็ไปทำดูได้เลยค่ะ ของอร่อยอร่อย เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาทูผัดพริกถั่วฝักยาวของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ